อากาศหนาวแบบนี้หนึ่งสถานที่ที่เพื่อนๆคงวางแผนที่จะไปเที่ยวพักผ่อนกัน ก็คงหนีไม่พ้นจังหวัดทางภาคเหนือใช่ไหมครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปสัมผัสกับลมหนาวที่ภาคเหนือ และได้เข้าพักในรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แค่คิดก็คงรู้สึกฟินอย่างบอกไม่ถูกครับ แต่เรื่องราวประสบการณ์ที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เกิดขึ้นกับชายหญิงคู่หนึ่งครับ เขาทั้งคู่ได้มีโอกาสเข้าไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ และได้พบเจอกับเรื่องราวสุดน่ากลัวสยองขวัญที่พวกเขาต้องลืมไม่ลงไปทั้งชีวิตเลยล่ะครับ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองรับฟังเรื่องนี้กันดูให้ดีนะครับ เผื่อว่ารีสอร์ทที่เพื่อนๆกำลังวางแผนจะไปพักนั้น อาจจะเป็นที่นี่ก็เป็นได้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่ง เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา ชายหญิงคู่นี้มีชื่อว่าคุณนนท์กับคุณพลอยครับ ทั้งสองคนเป็นแฟนกันและก็คบหากันมาได้นานหลายปีแล้ว ด้วยความที่บุคลิกส่วนตัวที่ชื่นชอบในเรื่องเดียวกัน คุณพลอยเธอเป็นคนที่รักธรรมชาติและชอบถ่ายรูปครับ ส่วนคุณนนท์ก็หลงไหลในการขับรถ ลัดเลาะไปตามเส้นทางภูเขาที่คดเคี้ยว มันก็เลยทำให้แฟนคู่นี้จึงมักจะวางแผนออกไปเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์กันอยู่บ่อยๆ และเรื่องราวความหลอนในครั้งนี้เกิดขึ้นจากคุณพลอยครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ เธอได้มีโอกาสค้นหาที่พักทางอินเทอร์เน็ต และได้พบกับรีสอร์ทเล็กๆที่สวยงามและดูอบอุ่น รีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือครับ เธอบอกว่ารูปถ่ายที่โชว์อยู่นั้น แสดงให้เห็นถึงความสวยงามของตัวที่พัก รวมถึงธรรมชาติที่อยู่รอบๆ และที่สำคัญคือเธอไม่เคยเดินทางไปที่จังหวัดนี้มาก่อน เมื่อเห็นแบบนั้นคุณพลอยจึงตัดสินใจ กดเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเพื่อโทรจองกับทางเจ้าของรีสอร์ทโดยตรง และหลังจากที่จองเสร็จ เธอก็ได้นำเรื่องนี้มาบอกกับคุณนนท์ มันก็เลยทำให้ทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นและก็รอคอยทริปนี้เป็นอย่างมาก พวกเขาเชื่อว่าทริปนี้จะเติมเต็มความทรงจำดีๆ ให้กับพวกเขาอย่างแน่นอนครับ เวลาก็ผ่านไปหลายสัปดาห์ ในที่สุดวันพักผ่อนที่พวกเขารอคอยก็มาถึง การเดินทางในวันนั้นก็เป็นไปอย่างราบรื่นเลยครับ หลังจากที่ทั้งคู่ขับรถมาเกือบ 6 ชั่วโมง พวกเขาก็เดินทางมาถึงรีสอร์ทในช่วงเวลาตอนบ่าย ครั้งแรกที่ได้เห็นรีสอร์ทแห่งนี้นั้นทำให้พวกเขาค่อนข้างจะประทับใจเลยครับ เพราะว่าตัวรีสอร์ทตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ และลำธารน้ำใสที่ไหลเย็นตลอดทั้งปี บ้านพักแต่ละหลังถูกสร้างขึ้นมาจากไม้สักแท้ และตั้งอยู่ห่างกันเพื่อให้มีความเป็นส่วนตัว บรรยากาศเงียบสงบเลยครับจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้และเสียงน้ำไหลจากลำธารใกล้ๆคุณนนท์กับคุณพลอยได้พบเจอกับเจ้าของรีสอร์ทนะครับ เป็นผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งที่ดูใจดีแล้วก็พูดจานุ่มนวล ตอนที่เข้าไปเช็คอินคุณพลอยเองได้ร้องขอกับทางคุณลุงเจ้าของนะครับ บอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้และห้องนั้นว่างอยู่เธอก็อยากได้ห้องพักที่วิวสวยที่สุดของรีสอร์ทครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณลุงก็หันหลังไปหยิบกุญแจแล้วก็ส่งให้กับทั้งคู่พบว่าบนกุญแจนั้นมีเลข4ติดไว้อยู่ครับ คุณลุงได้บอกกับทั้งสองคนนะครับว่าห้องพักหมายเลข4นั้นเป็นห้องพักที่วิวสวยที่สุด ตั้งอยู่ลึกที่สุด ด้านหน้าเป็นวิวลำธารส่วนทางด้านหลังติดกับป่าทึบคุณลุงเองได้แนะนำให้พวกเขาระมัดระวังเดินในช่วงเวลาตอนหัวค่ำครับ เพราะว่าแสงไฟในบริเวณป่ามันค่อนข้างจะมืดมากๆทั้งสองคนก็รับฟังคำเตือนหลังจากนั้นก็ขนย้ายข้าวของตรงเข้าไปสู่บ้านพักครับ คุณนนท์บอกว่าตอนที่เข้าไปถึงนั้นทั้งคู่ได้พบกับบ้านพักที่สวยงามแบบในรูปถ่ายที่เคยดูครับ บ้านพักมีขนาดกระทัดรัด มีระเบียงไม้กว้างพร้อมกับเก้าอี้ไม้2ตัวสำหรับการนั่งชมวิวภายนอก ภายในบ้านเองมีเตียงนอนขนาดควีนไซส์โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับ การตกแต่งภายในเต็มไปด้วยความอบอุ่นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทำจากไม้ให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ในคืนแรกทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นกับธรรมชาติที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับ ทั้งคู่ใช้เวลาในช่วงตอนเย็นในการเดินสำรวจพื้นที่ต่างๆ ถ่ายรูปต้นไม้แล้วก็ลำธาร พอถึงช่วงหัวค่ำก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นกับการถ่ายภาพท้องฟ้าในยามค่ำคืน หลังจากนั้นก็มานั่งจิบชาอุ่นๆที่บริเวณหน้าระเบียงบ้านแล้วก็เข้านอน คืนแรกของการนอนพักที่ห้องเบอร์ 4ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน ทำให้หลังจากที่หัวถึงหมอนก็พากันหลับไปอย่างรวดเร็ว เช้าวันต่อมาหลังจากที่ตื่นขึ้นคุณนนท์กับคุณพลอยก็เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในตัวเมือง ชมวิวทิวทัศน์รวมถึงซื้อของฝาก พอตกช่วงเย็นทั้งคู่ก็เดินทางกลับมาที่บ้านพัก ทานอาหารเย็นกันง่ายๆโดยการใช้บริการจากทางรีสอร์ทครับ มีการสั่งอาหารเข้ามานั่งทานกันที่หน้าบ้านพัก ใช้เวลาระหว่างมื้ออาหารไปกับการพูดคุยแล้วก็นั่งเลือกรูปถ่ายที่ถ่ายกันมาในวันนี้ ซึ่งทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนครับขณะที่คุณพลอยกำลังล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำ เธอเองได้ยินเสียงบางอย่างที่ฟังดูแล้วมันแปลกมากๆเสียงนั้นเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเดินอยู่ที่ด้านนอกของบ้าน เป็นเสียงฝีเท้าเบาๆที่เดินย่ำใบไม้ดังมาจากทางป่าด้านหลัง แต่ในใจตอนนั้นเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่าอาจจะเป็นเพียงเสียงสัตว์ป่าเธอจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย แต่ตัดภาพมาที่คุณนนท์ครับ ในขณะที่เขากำลังนอนอ่านหนังสืออยู่ในห้องนอนนั้น เขาก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆด้วยเช่นเดียวกัน คุณนนท์เนี่ยถึงกับลุกขึ้นมาแล้วก็จ้องมองออกไปที่นอกหน้าต่าง เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นมันทำให้เขารู้สึกขนลุกยังบอกไม่ถูก เขาเห็นเงาของคนคนหนึ่งครับกำลังเดินอยู่ที่บริเวณแถวๆชายป่า เงานั้นดูเลือนรางในแสงจันทร์แต่ก็พอจะเดาออกครับว่าเป็นรูปร่างของผู้ชายอย่างแน่นอน และดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นจะหยุดยืนอยู่นิ่งๆ จ้องมองมาทางบ้านพักอีกด้วย เมื่อเห็นแบบนั้นคุณนนท์จึงรีบปิดม่านแล้วก็กลับมานอนที่เตียงเหมือนเดิมครับ รอจนคุณพลอยออกมาจากห้องน้ำเขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องที่เจอให้กับคุณพลอยฟัง ซึ่งหลังจากที่พูดคุยกันแล้วทั้งสองคนก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจครับ แต่ก็ยังพยายามปลอบใจกันคิดว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวคนอื่นๆหรืออาจจะเป็นพนักงานของรีสอร์ทที่ออกมาเดินตรวจตราก็เป็นได้ แต่ว่าเรื่องแปลกๆมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะในช่วงกลางดึกระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง คุณพลอยก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าเธอได้ยินเสียงแปลกๆอีกแล้วครับ เธอนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ฟังเสียงนั้นไปเรื่อยๆ พบว่าเสียงนั้นเป็นเหมือนคนเดินขึ้นมาที่ระเบียงหน้าห้อง เธอจึงลืมตาขึ้นและมองผ่านผ้าม่านสีขาวบางๆออกไป เธอได้เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังให้อยู่ที่ด้านนอกครับ ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งๆไม่ได้ขยับตัว คุณพลอยเองก็เช่นเดียวกันนะครับเธอพยายามทำเหมือนว่าเธอเนี่ยยังคงนอนหลับอยู่ คุณพลอยจ้องมองอยู่สักครู่หนึ่งก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะหายไปตอนไหนไม่รู้คุณพลอยเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นพนักงานที่มาเก็บจานที่กินกันเมื่อตอนเย็น เธอจึงไม่ได้ใส่ใจแล้วก็นอนหลับต่อ เช้าวันถัดมาในช่วงตอนสายทั้งสองคนก็พากันออกไปเที่ยวที่ด้านนอกอีกครั้งนะครับ ในจังหวะที่เดินออกมาจากบ้านพักคุณพลอยก็ไม่พบเจอจานเหล่านั้นแล้ว ซึ่งเธอจำได้ดีว่าเธอเองเป็นคนวางทิ้งไว้บนโต๊ะก่อนที่จะเข้านอน เมื่อเจอแบบนั้นมันก็เลยทำให้เธอได้คิดว่าผู้ชายคนที่มาเมื่อคืนก็คงเป็นพนักงานที่มาเก็บจานจริงๆแล้วก็คงไม่มีอะไร ในวันนั้นพวกเขาก็ออกไปเที่ยวกันตามปกตินะครับและกลับมาที่ห้องพักอีกครั้งในช่วงตอนหัวค่ำ ซึ่งทุกอย่างยังคงดูเงียบสงบเหมือนเดิม ในวันนี้ทั้งคู่ตัดสินใจเข้านอนเร็วครับเพราะว่าความเหนื่อยล้าจากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน แต่ในคืนนั้นเองครับก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น ในกลางดึกคืนนั้นระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง คุณพลอยก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเดินอยู่ที่ระเบียงหน้าห้อง แต่เสียงฝีเท้าที่ได้ยินนั้นมันหนักแน่นกว่าครั้งไหนๆที่เคยได้ยินมา เธอเองลืมตาขึ้นและแอบมองผ่านผ้าม่านสีขาวบางอีกครั้ง สิ่งที่เห็นเป็นสิ่งที่ดูคุ้นตาเลยครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดิมกำลังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เมื่อเห็นแบบนั้นคุณพลอยก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าเธอจำได้อย่างชัดเจนครับว่าในวันนี้พวกเขาไม่ได้สั่งอาหารเข้ามากินกันก่อนนอน แล้วก็ไม่มีจานหรือว่าสิ่งของใดๆให้เก็บ มันก็เลยทำให้เธอเริ่มที่จะสงสัยครับว่าผู้ชายคนนั้นมาทำอะไรที่หน้าห้องของเธอกันแน่และในขณะที่เธอกำลังจ้องมองอยู่นั้นผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามาอย่างช้าๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและใบหน้าซีดเซียว สิ่งที่เห็นทำให้คุณพลอยขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เธอจึงตัดสินใจรีบลุกขึ้นเพื่อต้องการที่จะปลุกคุณนนท์ แต่ในตอนนั้นเองครับชายคนนั้นก็เริ่มออกก้าวเดินตรงเข้ามาที่ประตู และภาพที่เห็นทำให้คุณพลอยต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ใช้มือเปิดประตูเข้ามาครับ แต่ว่าร่างของเขาเดินชนแล้วก็ทะลุเข้ามาในทันที หลังจากที่ก้าวเดินเข้ามาในห้องได้เพียงไม่กี่ก้าวผู้ชายคนนั้นก็สบตาเข้ากับคุณพลอยแล้วก็เลือนหายไปต่อหน้าต่อตา คุณพลอยเองยอมรับเลยนะครับว่าในตอนนั้นเธอตกใจเป็นอย่างมาก เธอกรีดร้องออกมาเสียงดังจนทำให้คุณนนท์สะดุ้งตื่นแล้วก็รีบเปิดไฟ แต่เมื่อแสงไฟสว่างจ้าขึ้นภาพของผู้ชายคนนั้นก็หายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและอากาศที่เย็นเยือก คุณนนท์บอกว่าตอนนั้นเขาไม่รู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น รู้เพียงแค่ว่าคุณพลอยดูไม่มีสติ ซึ่งก็ใช้เวลากันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับกว่าที่เธอจะพูดจารู้เรื่อง หลังจากนั้นคุณพลอยก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เธอเจอให้กับคุณนนท์ฟัง พวกเขาต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวแล้วก็เริ่มตระหนักได้ว่าสิ่งที่เจอนั้นมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาปกติอย่างแน่นอน ทำให้ช่วงเวลาที่เหลือของคืนนั้นทั้งสองคนได้แต่นั่งดูทีวีไม่มีใครกล้านอนและนั่งกันอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า ซึ่งหลังจากที่นั่งทบทวนมาตลอดทั้งคืนคุณพลอยก็ได้รับรู้ความจริงบางอย่างจากคุณนนท์ครับ ว่าในคืนก่อนที่เธอได้พบเห็นผู้ชายคนนั้นแท้จริงแล้วเขาไม่ใช่พนักงานที่มาเก็บจานแต่อย่างใด เธอเข้าใจผิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผู้ชายที่เธอเห็นไม่ใช่พนักงานมาเก็บจานแต่เป็นใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก ส่วนพนักงานจริงๆได้เข้ามาเก็บจานในช่วงเช้าของวันที่3ในตอนที่คุณพลอยเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำมันก็เลยทำให้เธอเข้าใจผิดและไม่ทันได้สังเกตว่าจานนั้นถูกเก็บไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ความเข้าใจผิดนี้ทำให้คุณพลอยยิ่งหวาดหวั่นและก็เริ่มตั้งคำถามว่า ผู้ชายคนที่เห็นใน2คืนติดกันนั้นเป็นใครกันแน่ เช้าวันรุ่งขึ้นครับทั้งสองคนก็พากันเก็บข้าวของหลังจากนั้นก็เดินตรงไปที่ล็อบบี้เพื่อเช็คเอาท์ออกในทันที ซึ่งในตอนนั้นคุณพลอยก็สองจิตสองใจนะครับ เธอไม่แน่ใจว่าควรจะสอบถามกับคุณลุงเจ้าของดีไหม ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งในตอนแรกคุณพลอยก็ตัดสินใจไม่ถามนะครับ ทั้งคู่ก็หยิบกระเป๋าหลังจากนั้นก็เดินนำไปใส่รถ แต่ด้วยความอยากรู้และก็สิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจ มันเลยทำให้คุณนนท์ตัดสินใจเดินกลับไปที่ล็อบบี้อีกครั้งและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับคุณลุงเจ้าของฟัง คุณลุงเองก็ฟังด้วยหน้าตาที่เคร่งเครียดนะครับ แกบอกว่าตัวแกเองนั้นไม่เคยพบเจอกับเรื่องแบบที่ทั้งคู่เจอนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีคนเคยเจอบ้างหรือเปล่าแกก็ยอมรับตามตรงครับ ว่านานๆครั้งจะมีลูกค้าบางคนมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกๆที่พวกเขาพบเจอที่นี่ คนส่วนใหญ่ที่ได้เจอก็จะเจอเป็นรูปร่างผู้ชายเหมือนที่ทั้งสองคนเจอไม่มีผิดเลยครับ แต่ถ้าถามถึงที่มาที่ไปแล้วตัวของคุณลุงเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครมาจากไหน แกได้แต่สันนิษฐานครับว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่ยังคงดูแลปกป้องปกปักรักษาพื้นที่แถวๆนี้อยู่ วันดีคืนดีก็ออกมาให้ผู้คนได้พบเห็นกันบ้างในบางครั้ง สิ่งที่ได้รับฟังมันก็ไม่สามารถเป็นบทสรุปของเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้นะครับ แต่คุณนนท์กับคุณพลอยก็ยังคงยืนยันว่า ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันยังคงชัดเจนและคงไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิต และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณพลอยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า บางครั้งบางทีนะครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวความน่ากลัวสยองขวัญแล้วในบางครั้งเราก็ไม่สามารถหาที่มาที่ไปได้หรอกครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้นความสยองในค่ำคืนนั้นมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรกันแน่ ผมคิดว่ามีเพื่อนๆจำนวนไม่น้อยเลยครับที่มีโอกาสได้สัมผัสกับเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งถ้าถามผมแล้วเรื่องแบบนี้มันฟังดูแล้วก็เมคเซนส์นะครับ บางครั้งเราเข้าไปนอนในโรงแรมสักที่หนึ่งและได้พบเจอผีแบบที่เราไม่คาดคิดมาก่อน เราก็คงไม่สามารถหาได้หรอกครับว่าเรื่องราวเรื่องนั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่ ผีที่เราเจอเป็นใครมาจากไหน การที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มันยากมากๆเลยครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญและอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ